คนดังๆเขาก็มีหลายพี่น้องครับ หันมาเบิ่งคนบ่ดังอย่างพวกเฮานี่ครับพี่น้องครับ อุดหนุนกัน เบิ่งกันแยงกัน แม่นล่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันแยงกันครับ คนบ่ดัง คนบ่ทันเล่นนั่นก็เขา ผู้เขาดังแล้วก็ให้เขาดังไป แต่ว่าเฮาก็มาคอยสนับสนุนกัน ลูกหลาน บ่ว่าสิเป็นทางอันพี่น้องเฮานี่แหละ ครีเอเตอร์นำกันนี่แหละพี่น้องเนาะ นี่กำลังได้ที่พี่น้องครับ ปุดๆ บ่ ตอนนี้กำลังพอดีพี่น้องครับ บ่ใหญ่บ่น้อย ค่อยๆผัด อุ้ย ฮ้อนได้ล่ะฮือ ป๊าด สะใจอีหลี ถ่านเพิ่นนี่ ยอมรับเลย ไปใส่ฟืน บางเทื่อฟืนมันเปียก อาหารมันก็บ่ฟดบ่หยังเนาะ ข่อยกะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเบิ่งว่ามันผิดพลาดหม่องใด เฮาก็ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมาปรับมาปรุงกัน ก็คือเฮานี่ล่ะพี่น้องครับ บางผู้บางท่านก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังสู่สายตาเอฟซี สู่สายตาพี่น้องเฮานะครับ พี่น้อง ก็เบิ่งได้ทุกช่องพี่น้องครับ คลิปอาทิตย์พร บ่ได้คิดหยังหลายดอกพี่น้องครับ หามาได้คือเขา บ่ได้วาดหวังความหวังเจ้าของอีหยังมากมายไงพี่น้องครับ เฮากะเฮ็ดไป เพื่อให้มีโอกาสให้เฮาเฮ็ด เนี่ย เห็นบ่ครับ ผัดแบบน้ำคลุกคลิกจังซี่พี่น้อง นี่ อุ้ย พี่น้องเอ๋ย ข่อยมักอีหลีพี่น้องครับ ถ่านพ่อใหญ่อันนี้ สุดยอดเลย อันนี้ถ่านนี่ก็ซื้อมาจากชาวบ้านนำกันเด้พี่น้องครับ อุดหนุนกันเด้พี่น้องครับ บ่ได้ไปซื้อไกลพี่น้องครับ ซื้อในหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ สอบหนึ่งก็บ่แพงครับ สอบหนึ่ง 100 กว่าบาท แม่นบ่ล่ะ หาเฮาได้เฮ็ดอันนั้นนี่กินเนาะ เนื้อยงเนื้อย่าง ส่วนมากก็เดี๋ยวนี้มันมีเป็นกระทะไฟฟ้า ของข่อยก็มีดอก แต่ว่าข่อยบ่มักปานใด แต่ว่าก็โดนๆเทื่อ มักนี่มักแบบเป็นกระทะธรรมดา เดี๋ยวผมขออนุญาตเด้อ ชิมน้ำจักหน่อย อู้ น้ำข้นขนาดพี่น้องครับ บ่รสชาติมันพอดีบ่ เห็นบ่ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย มันผสมฐานะข่อยพี่น้องครับ ฐานะหยัง ฐานะหน้าตาเจ้าของ หน้าตาเจ้าของหวาน แหม ใส่จักหน่อยครับพี่น้องครับ เฮ็ดอาหารพี่น้องครับ เอา ถ้าเกิดว่าคนกินน้ำตาลได้หรือว่าบ่เป็นเบาหวานนี่ ให้มันชูรสหวานจักนิดนึงพี่น้องครับ มันจะอร่อยลิ้นนะครับ ราดข้าวกะแซ่บ ซดมันกะแซ่บ มันออกหวานเนาะพี่น้องเนาะ ขมไม่ได้มักดอก หวานเนี่ยมีแต่คนมัก เห็นป่ะครับพี่น้องครับ นี่ฮะ เริ่มสุกเลยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าไก่นี่สุกแล้วนะครับ แต่ว่าลูกน้ำเต้าเนี่ยฮะพี่น้องครับ อ่อนๆ นี่กำลังสุก